เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น เสียงเล็กเสียงแก่ที่ไหนบ่นกันปะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ช่องนกนะเว้ย นี่ช่อง Pet Talk Tan เว้ยเฮ้ย ช่องสัตว์สุดป่วนที่จะมาเปิดโปงทุกความลับของสัตว์โลกใบนี้ และวันนี้ผมขอแนะนำเลยนะ คุณผู้ชมทุกท่าน ผมหมึกกระดอง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสายลับแห่งท้องทะเล ผู้ที่เห็นทุกสิ่ง ได้ยินทุกอย่าง วันนี้ผมมีภารกิจลับสุดยอดที่ต้องเปิดโปงให้โลกรู้ ภารกิจแฉแหลกเพื่อนร่วมโลก นี่แหละไฮไลท์ของวันนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ เพราะคุณกำลังจะพลาดความจริงที่โคตรพีค เรื่องราวของสัตว์โลกที่ถูกเก็บงำมานานกำลังจะถูกเผย เตรียมตัวให้พร้อมนะวัยรุ่น เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ได้แค่ตลก แต่มันคือเรื่องจริงที่โคตรฮามา เริ่มเลยดีกว่า นี่แหละช่อง Pet Talk Tan ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของสัตว์ที่โคตรจะปั่นป่วน เอาล่ะวัยรุ่น ภารกิจแรกที่ต้องแฉเลยนะ พวกนกพิราบ ไอ้พวกเนี้ย วันๆ ไม่ทำอะไรนอกจากเกาะตามระเบียง ตึกรามบ้านช่อง แล้วก็คุ้ยขยะหาเศษขนมปังกิน คือเข้าใจนะว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่บางทีก็แบบ ไปทำรังให้มันดีๆหน่อยมะ ไม่ใช่สร้างรังแบบลวกๆ แล้วไข่ร่วงลงมาแตก นี่ผมเคยเห็นกับตาเลยนะ ไข่แตกเละเทะบนพื้น สงสารแม่นกมันเว้ย แล้วพวกแกชอบทำหน้าทำตาเหมือนรู้ไปหมดทุกเรื่อง กูเห็นนะ กูรู้หมดแหละ แต่จริงๆ แล้วรู้แค่มุมเล็กๆ มุมเดียว เหมือนพวกมนุษย์บางคนไง เห็นอะไรนิดหน่อยก็เอาไปเม้าท์กันเป็นตุเป็นตะ แล้วชอบมาทำท่าทางแบบนี้กันด้วยนะ นี่เธอ รู้ยังว่าอีปลาทองบ้านนั้นน่ะ มันแอบกินเม็ดอาหารของหมาข้างบ้าน เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้ คือบางทีผมว่ามันไม่ได้กินหรอก แต่มันแค่มองเฉยๆ แล้วพวกแกก็เอาไปตีข่าวใหญ่โต นกพิราบนี่แหละตัวดี